สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับเราช่องพังโมเมนะคะ วันนี้มาโรงเรียน ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบเชือกนะคะ วันนี้ วันนี้แม่โมเมไม่ได้มานะคะ เพราะว่าพ่อควานไม่อยู่นะคะ มาแต่แม่ควานค่ะนี่ พี่พี่น้องมิ่งก็อยู่ที่เดิมนะคะ วันนี้ อ้าว เด็กๆกำลังล่อแม่อยู่นะคะ วันนี้มาเข้ามาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์แม่วอนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอย่างน้อนี่ค่ะ แม่เขียวเหลี่ยมตาอยู่ค่ะนี่เพราะว่าแดด คุณมุกกี้ไปเอาให้กินที่บ้านค่ะ แม่โมให้กินหญ้าอยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้วันนี้ก็อยู่ในซุ้มดอกเห็ดค่ะ ที่นั่นเย็นสบายนะคะ แม่โมเมอยู่ในซุ้มดอกเห็ดค่ะ ถึงเวลาก็เอาหญ้าเอาน้ำให้กินนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเดอะแก๊งค่ะ แม่โมเมนะคะ แม่ควานค่ะ แม่โมเมไม่ได้มานะคะ วันนี้เพราะว่าพ่อควานไม่อยู่ค่ะ เราก็จะไปเอาหญ้า เอาน้ำให้กินค่ะแม่โมเมกิน อะไรแม่เขียวไม่มาจ้ะ ไม่นะครับ แม่โมเมพ่อควานไปทำธุระอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้มา ให้แม่ควานให้แม่เขียวเฝ้าแม่โมเมอยู่ที่ บ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้เอาแม่โมเมมาค่ะ ไม่เป็นอะไรนะคะ แม่โมเมสบายดีค่ะ แต่ว่าเอามาที่นี่ก็ เพราะว่า บาง คนก็เข้าใกล้แม่โมเมไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่โมเมอารมณ์หงุดหงิดมากค่ะ พ่อควานแม่ เวลา งานเลยคะ ค่ะแม่โมแม่เขียวก็เลยมาลาพออให้ให้ให้แม่โมเม่ค่ะนี่ แม่ควานก็เลยมาช่วยเด็กๆทำงานนะคะ มามาค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์แม่วอนเลยนะคะ ถ้าแม่แม่อยากให้แม่โมเมก็สั่งผลไม้ที่บ้านแม่วอนไปให้ที่บ้านได้นะคะ เดี๋ยวแม่เขียวจะเอาไปให้เองก็ได้ค่ะ แม่แป้งก็อยู่ที่เดิมนะคะนี่ น้องเลิศรักยังไม่มานะคะนี่ พ่อคุณไม่ ไปไหม ไปแต่พ่อคูณค่ะ แม่โมมีก็อยู่ที่บ้านนะคะตอนนี้เดี๋ยวตอนกลางวันจะไปไล่ให้ดูอยู่ในซุ้มดอกเห็ดเย็นสบายมากเลยค่ะ อ้าวน้องมิ่งน้องมิ่งน้องมิ่ง น้องมิ่งป้นเสบียงแล้วนะคะนี่ แม่ควานมาลา งานค่ะ มาเล่นกับเด็กๆเลยนะคะมาถึงเวลาเราก็จะ ไป เอาหญ้าให้แม่โมเมกินนะคะนี่ ส่วนน้องดาวก็อยู่ ข้างในนะคะนี่กับน้องปีใหม่ค่ะนี่ ถ้าแม่แม่ อยากให้แม่โมเมกินก็ เดี๋ยวแม่เขียนก็เขียวก็จะเอาไปให้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณชุดจิตตา มีอาหารมีน้ำให้ น้อง ให้เอง บอไหมเนาะ ค่ะมีมีน้ำมีหญ้าให้นะคะถึงเวลาเราก็จะเอาไปให้กินค่ะ เราก็ทิ้งไว้เยอะๆนะคะให้แม่โมเมกิน นี่ค่ะมี <laughs> มีหญ้ามีน้ำให้กินพร้อมค่ะ กินน้ำทางสายยางเลยนะคะนี่ อ้าวน้องมิ่งน้องมิ่งน้องมิ่งมาโรงเรียนเหรอค่ะนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ หมายถึงน้องหมาที่นอน โอ้ โอ้น้องหมา เพิ่นกินแล้วค่ะนี่น้องหมาน้องน้องหมานี่ น้องๆกินแล้วค่ะนี่นอน ในดินทรายเย็นๆเลยนะคะนี่ แม่โมไม่มาเลยค่ะค่ะ วันนี้แม่โมพ่อควานไม่อยู่นะคะ น้องๆเพิ่นกินแล้วค่ะนี่แต่เช้าเลยค่ะนี่เพิ่นก็เลยนอนละโงกละงมอยู่ค่ะนี่ <laughs> โอ้ยน้องมิ่งน้องมิ่งค่ะนี่ มานอนเล่นหมองพี่ดาวตัวนี่แม่ ดูค่ะน้องมิ่ง น้องมิ่งเริ่มป่วนแล้วนะคะนี่ ไปเลยค่ะ ใส่มามามาหาน้องมาหาพี่ดาวนี่แม่ ป่นเลยค่ะ จะป่นเสบียงแล้วนะคะนี่ <laughs> มามาค่ะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะสนใจมาให้คะแนนน้องๆก็ติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์แม่วอนเลยนะคะ น้องมิ่งหาหยังอยากกินหยังน้อน่ะน้อ แม่เขียว สั่งผลไม้ไปให้ แม่โมได้เลยนะค่ะ มาอยู่ที่บ้านน้องดาวก็สนใจก็จะสั่งผลไม้ที่บ้านน้องดาวไปให้แม่โมเมได้นะคะ นี่ค่ะพี่เดือนกับแม่เป๊ะแม่แม่หางดีเล่นน้ำเลยนะคะนี่เปิดใส่ท่อให้เล่นเลยนะคะนี่ พี่เดือนก็ได้อาบน้ำนะคะนี่ อ้าวน้องมิ่ง พี่เดือนอาบน้ำให้น้องมิ่งเลยนั่น เป่าน้ำมนต์ให้ด้วยนะคะนี่ พี่เดือนทักทายน้องมิ่งด้วยนะคะนี่ ยันน้องยันพี่เดือน <laughs> ถอยหนีเลยค่ะนี่ กลัวพี่เดือนนะคะนี่ถอยเลยค่ะนี่ น้องมิ่งถอยหนีแล้วไปเลยค่ะน้องมิ่ง เพราะว่าวันนี้ก็อากาศร้อนแต่เช้าช้างก็ได้เล่นน้ำแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ มาค่ะมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไอ้มิ่ง ตัวเองค่ะน้องมิ่งไม่เล่นบ้านตัวเองนะคะนี่ มาเล่นบ้านพี่ดาวค่ะนี่ นี่ค่ะแม่หางดีกับ พี่เดือนเล่นน้ำท่อเดียวกันนะคะนี่ ตาพี่เปิดให้เล่นค่ะนี่ แม่เขียวมาช่วย งานอยู่บ้านดาวค่ะ ค่ะแม่เขียวมาช่วยงานอยู่ที่บ้านดาวนะคะ ดูไลฟ์อยู่ กับแม่ ตัวเล็กๆค่ะ <laughs> น้องมิ่งไปแล้วนะคะนี่ โอ้สีจันทร์กำลังมาค่ะคุณสีจันทร์กำลังมาค่ะนี่ น้องสีจันทร์กำลังมาถึงนะคะ มิ่งหลุดมา ป้วนเสบียงค่ะ <laughs> น้องมิ่งมาป้วนเสบียงค่ะนี่ วันนี้น้องเลิศรักยังไม่มานะคะ พ่อควานไปตัดหญ้าอยู่ค่ะ นี่ค่ะเมืองน้องไม้กับน้องดาวทักทายกันค่ะ อ้าวหันหันตูดใส่น้องดาวแล้วค่ะนี่ สวัสดีค่ะคุณน้อยสวัสดีนะคะพี่กิน สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สาวสีจันทร์มาแล้วค่ะ คือเงียบแต่เนาะแม่แม่นี่เนาะ สนใจติดต่อ สั่งผลไม้ได้ให้เด็กๆได้ติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์แม่วอนเลยนะคะ น้องบุญชูค่ะ แต่เอ็มบ่ได้มาตินาง แต่เอ็มไปเฮงงานน้ำเพิ่นติ โอ้พี่เอ็มไม่ได้มานะคะนี่ ส่วนน้องอุ้มกับน้องเลิฟอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะน้องอุ้มกับน้องเลิฟค่ะ ส่วนน้องแก้วตาก็ไม่ได้มานะคะพ่อควานก็ไม่ว่างค่ะน้องแก้วตา น้องบุญโชคก็ยังไม่มานะคะ สวัสดี สวัสดีจ้าสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะนี่ค่ะ ผลไม้แล้วค่ะ